สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูพลังงานความรัก ของคนโสดที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้กันนะคะ พลังงานความรักของคนโสดในอนาคตอันใกล้นี้ ไพ่มีอะไรอยากจะบอก พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Desire ราศีเมถุน I think อืม ชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก มีพลังงานของอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดถึง เต็มไปหมดเลยนะคะ ความปรารถนา ความต้องการ คนที่บางคนพยายามสื่อสารกับคุณ โดยที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้คุยกัน พยายามสื่อสารกับคุณผ่าน Spirit พยายามจะพูดคุยกับคุณ spiritually อะค่ะ มาดูซิ ใครบางคนเหมือนมีความปรารถนา มีความต้องการ กำลังคิดถึงคุณ กำลังอยากรับรู้เรื่องราวทางฝั่งคุณ ความรู้สึกของคุณ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ บางคนเหมือน ต้องการที่จะเดินหน้า ทำบางสิ่งบางอย่าง เข้ามาพูดคุยทักทายสานสัมพันธ์นะคะ เหมือนเป็นคนที่ อืม อาจจะเป็นคนที่เคยเจอกับคุณแล้วพยายามไปเสาะหาข้อมูลของคุณนะคะ โซเชียลมีเดียของคุณ แล้วเหมือนพยายามติดตาม ติดตามคุณนะคะ เรื่องราวของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ใน อยู่ใกล้ๆตัวคุณอยู่แล้ว แล้วเขาดู มีสายตาไว้มองคุณนะคะ มีคุณอยู่ในสายตา อืม เนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ตกหลุมรักคุณ ตั้งแต่แรกเจอ ไพ่หนึ่งถ้วยในอดีตนะคะ อาจจะเป็นคนที่ที่ทำงานอยู่ในระดับหัวหน้า หัวหน้าของคุณ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่สามดาบ ทำไมล่ะ ไพ่อุปสรรคปัญหา ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะ อืม อาจจะต้องมีการจบลงของสถานการณ์บางอย่างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ทางฝั่งเขา ก่อนที่จะเข้าหาคุณ สามเหรียญ เนี่ยมีการคิดวางแผน สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนเข้ามาคือไพ่ The Tower นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ ไม่คาดคิดเลยก็ได้ ไม่คิดเลยว่าเขาจะมีความรู้สึก แบบนั้นกับคุณ อืม หรือสถานการณ์บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับกระทันหันนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ราชาถือถ้วยมาดูไพ่ขยายความกัน ไพ่หนึ่งถ้วยในอดีต อืม เนี่ยไม่รู้สึกว่าเหมือนเขา รู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงดูดเข้าหาคุณ โดยไม่มีเหตุผลเลย แต่ว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้แสดงอาการ หรือไม่ได้บอกใครนะคะ Justice ไพ่ของชาวราศีตุล สี่ดาบนะคะ เขารู้สึกบางอย่างอะค่ะ sensing เขา sense พลังงานบางอย่างจากคุณได้ แต่ว่าไม่ ไม่แน่ใจว่าพลังงานทางฝั่งคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับ กับเขา ไม่รู้คุณรู้หรือเปล่าด้วยซ้ำว่าคนคนนี้ คิดยังไงกับคุณ The Chariot The Fool อืม เนี่ยเหมือนเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะ take action กำลังจะลงมือทำบางอย่างนะคะ อืม เหมือนเป็นการตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่ เขาเรียกว่าอะไร บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นไหมทุกคน อืม เพื่อไม่ให้สถานการณ์บางอย่างส่งผลกระทบมาถึงคุณในภายหลังนะคะ เหมือน เหมือนบางคน เขาอาจจะ มีคนคุยอยู่ก่อนแล้ว ก่อนที่จะได้มาเจอกับคุณ หรือเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่รู้สิ เดี๋ยวต้องมาดูไพ่ขยายความไพ่สามดาบกับไพ่ ไพ่ Death เนาะ อืม แต่เหมือนเขาจะจำเป็นที่จะต้องทำให้สถานการณ์ไม่ ไม่กระทบมาถึงคุณนะคะ ในภายหลัง ไพ่สิบเหรียญ เป็นพลังงานของคนที่ดูมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ไพ่ห้าถ้วยเด็กถือเหรียญ เขาอาจจะมีพันธะบางอย่าง ไพ่สิบเหรียญเนี่ยอาจจะมีครอบครัวมาก่อน มีลูกติด มีแม่ของลูกหรืออะไรแบบนี้ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ขยายความก่อนนะคะ อืม แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเหมือนเป็นอะไรที่ห้ามไม่ได้อะค่ะ ไพ่ Justice เนี่ยเป็นเหมือนวิบากกรรมนะคะ เป็นบ่วงเวรบ่วงกรรม เป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเหมือนมันห้ามไม่ได้ ดูไม่มีเหตุผลเลย ไม่รู้ว่าทำไม ถึงเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นอะไรแบบนี้ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้นะคะ อืม The Hierophant ไพ่ Strength อืม เหมือนเนี่ย เหมือนมีเขามีสถานการณ์บางอย่างทางฝั่งเขา มีเรื่องราวทางฝั่งเขาอยู่อะค่ะ มาดูสิ ไพ่สามดาบ อืม ไม่ไม่รู้สึกว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ผ่านมาเป็นระยะเวลานานแล้วด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ มันอาจจะทำให้ เหมือนถึงจุดหนึ่ง ที่ เขาอาจจะ เหมือนไม่ต้องการจะอยู่ตรงนั้น มาสักพักหนึ่งแล้วด้วยอะค่ะ จริงๆไม่ไม่ค่อยอยากอ่านพลังงานแบบนี้เลย แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของเวรกรรมอะเนาะ เป็นการแบบเป็น ดวงที่มันผูกกันนะคะ มันช่วยไม่ได้ บางคนคุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้สนใจเขาด้วยซ้ำ แต่ว่าเป็นเขาเองที่มามีความรู้สึกกับคุณ โดยที่คุณก็ไปห้ามความรู้สึกเขาไม่ได้ อืม อาจจะมีในที่นี้ไพ่ที่ขึ้นมาอาจจะหมายถึงมี พลังงานของคนในลักษณะนี้กำลังจะเข้ามา ในชีวิตของคุณนะคะ อืม เป็นพลังงานของคนที่ มี desire ในตัวคุณน่ะ เหมือน เหมือนมีความปรารถนา ในตัวคุณนะคะ อืม ไพ่ Death อืม เพราะฉะนั้นคนโสดให้ ให้หาข้อมูลดีๆนะคะ เด็ก เด็กถือดาบ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้เนาะ อืม ให้ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับคนคนนี้ให้ดีๆ ก่อนจะตัดสินใจนะคะ อืม ราชินีถือดาบ ไม่ไม่รู้สึกว่าคุณ คุณไม่ชอบอะ ไม่ไม่รู้สึกว่าคุณไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย ราชินีถือดาบเนี่ย คุณไม่อยากให้เกิดความเสียหายความวุ่นวายขึ้นกับ กับตัวคุณกับชื่อเสียงของคุณ แต่ว่านั่นแหละ เหมือนมันเป็นสถานการณ์ที่อาจจะห้ามกันไม่ได้อะค่ะ เหมือนเขา อาจจะมีกรรมบางอย่างที่มาผูกติดกับคุณ โดยที่คุณไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลย เขาอาจจะจำเป็นจะต้องเข้ามาเพื่อ ชดใช้กรรมบางอย่างนะคะ เข้ามาแล้วเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณ เขารู้สึกว่าเขา อยากมอบความรู้สึกนี้ให้กับคุณ อืม ให้ระมัดระวังสถานการณ์นี้ ให้ดีๆนะคะ ไพ่ The Tower สิ่งที่กำลังจะเข้ามา อืม จริงๆไม่รู้สึกว่าพลังงานทางฝั่งคุณ คุณเลือกได้ว่าจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะมีบ่วงที่ผูกกันเอาไว้ ความรู้สึกของคุณบางคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณก็ห้ามไม่ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับบางคนนะคะ บางคนก็นั่นแหละ อย่างที่ไพ่ราชินีถือดาบขึ้นมา คุณไม่เอาตัวเองเข้าไปในสถานการณ์แบบนี้ คุณจะไม่ยุ่งนะคะ อาจจะมีพลังงานของคนที่แบ่งเป็นสองกลุ่มอืม นั่นแหละ แต่ว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันห้ามไม่ได้ มันถูกดึงดูดเข้าไปเหมือนกัน คุณก็อาจจะต้องเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์บางอย่างที่มัน มัน มันจะพังอะค่ะ มันจะพัง The Tower อืม นั่นแหละ จริงๆแล้วคนคนนี้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคู่ของคุณนะคะ มันมี นั่นแหละ มันเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรกัน ต้องชดใช้ ใครคนใดคนหนึ่งต้องชดใช้ หรือว่าต้องชดใช้ให้กันและกัน สุดท้ายแล้วจะหลุดพ้นนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากพลังงานของคนคนนี้ อยู่ดีนะคะ ไม่ได้ลงเอยกัน พลังงานที่ขึ้นมา ยังมีคนอื่นอีกนะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปปักใจกับ กับคนคนนี้อะค่ะ อืม จริงๆแล้วคุณก็สามารถเลือกได้นะคะ เลือกตัดสินใจออกมาได้ หรือว่าไม่เอาตัวเองเข้าไป อุ้ย ขออภัยค่ะ มาดูซิ ไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอกกับพลังงานของคนโสดที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ Cupid supports your love. บางคนคนคนนี้เขาอาจจะเข้ามาในในลักษณะของคนที่อยากเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ไพ่สิบเหรียญ อาจจะเป็นคนที่ดูมีฐานะ ไพ่เด็กถือเหรียญตะเกียที่มาขยายตรงนี้ค่ะ ไม่มีรู้สึกเหมือนเขาอยากเข้ามาอุปถัมภ์นะคะสำหรับบางคน Cupid arrives with the unexpected news. อืม Cupid จะมาพร้อมกับข่าวสารที่คุณไม่คาดคิดนะคะ Cupid is on the way. กำลังเดินทางเข้ามาแล้ว มาดูไพ่ช่วงเวลากัน ช่วงเวลาที่อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในชีวิตคุณไพ่สามใบ สถานการณ์เอ่อไพ่ช่วงเวลาค่ะ Faster than you think มันเร็วกว่าที่คุณคิดนะคะ In a few days ในอีก สองสาม วัน ช่วงเดือนพฤษภา อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย